ปกิณกธรรมนะเป็นปกิณกธรรมเหมือนกัน ฟังอะไรดีนะ โอ้แล้วนี่มีเรื่องเยอะเลยเนอะโอ้เลือกเลย มันมีเรื่องเยอะเลยเลือกได้ หรือเปล่า นะนะ อะไรมีเรื่องเยอะ อยู่บ้านเลือกได้มันเป็น YouTube ใช่ไหมอันนี้รายการสดเลือกไม่ได้ อ๋อเป็นรายการสดเลือกไม่ได้อืม อ่า อ่ะขอเจริญพรจ้ะ ก็ ธรรมะสบายๆแล้วกันเนาะ ก็เมื่อวานเมื่อวานก็เป็นวันที่เราทั้งหลายก็คือ ได้ เป็นวันชีตังเมนะเมื่อวานเมื่อวานชีตังเมที่วัดใหญ่ก็ ชีตังเมยอดธรรมจักรนะยอดธรรมจักรยังสวดกันอยู่หรือเปล่า อืมยังส่งกันอยู่นะ เอาแล้วกันตกหล่นแล้วเมื่อวานนะโอ้เมื่อวานนี้เขาชีตังเมแล้วต้องส่งนะเนี่ย โอ้ตายแล้วขาดไปร้อยหนึ่งนะงั้นเมื่อวานเนี่ยทบยอดใหม่แล้วกัน ยอดใหม่อีก สองพันหกร้อย กว่าล้านนะจำเลขไม่ได้ละจำได้แต่รู้สึกเลขที่เสียตังค์ซื้อวัดไปเนี่ยจำได้นี่แม่นเลยทุกตัว นะ ก็เมื่อวานนะชีตังมีเราก็ได้ชีตังมีแล้วนะ ซื้อวัดนะซื้อวัดได้แล้วนะครับซื้อได้แล้ว ซื้อได้แล้วนี่ไม่ใช่ว่าได้นะ ซื้อได้แล้วแต่ว่ายังอยู่ไม่ได้นะพอซื้อได้แล้วก็ต้องมาสร้างต่อ สร้างให้มันเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบนะ มีห้องปฏิบัติธรรมนะมีห้องพักมีห้องต้อนรับเออมีห้องหลวงปู่เออ ก็ต้องทำอีกนะอืม ก็ ก็มาดูกันนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะ ตอนนี้ก็กำลังวางแปลนนะวางแปลน ตีแปลนออกมาทำ layout ก่อน layout มา แล้วก็ให้หลวงพี่ท่าน จินตนาการห้องปฏิบัติธรรมมาให้เห็นแล้วใช่ไหมเออก็จะออกประมาณนั้นแหละนะก็มีหลายเสียงนะถามเอ้าห้องปฏิบัติธรรมเพดานเป็นอย่างนั้นเหรอหลอดไฟเอาอย่างนั้นมาใส่เลยเหรอ <laughs> นะเออนะครับเนื่องด้วยว่าเรามันเป็นตึกนะเรากำหนดอะไรที่มันนั่นไม่ได้ด้วยแล้วก็เนื่องจากว่าคานตรงนั้นรู้สึกว่ามันคานมันต่ำมากถ้าเราจะตีฝ้าอีกใส่อะไรอีกอะไรหลายอย่างก็เลยเออเอาลองดูแล้วกันนะค่อยๆเดี๋ยวลองดู แต่ตอนแรกก็คืออยากให้มันเปลือยๆแล้วก็มันโล่งๆให้ดูแล้วทำยังไงก็ได้ให้มันดูสะอาดตาแล้วก็รู้สึกว่าโล่งๆนะก็ ก็อันนั้นคือเป็นแบบเบื้องต้นนะแบบเบื้องต้นที่อ่าที่ ที่ทำออกมาก่อนนะแบบเบื้องต้นที่ทำออกมาก่อน ก็เดี๋ยวตามดูนะตามดูนะว่าเราจะสร้างมายังไงแต่ว่าเทศกาลหลักอย่างหนึ่งที่จะถึงนี้ก็เดือนนี้ก็แปดจะสิ้นเดือนแล้วนะเก้าต้นเดือนสิบนะอาทิตย์ที่สองนะหลังต้นเดือนวันที่สิบเอ็ดตุลานี้ก็จะทอดกฐินแล้วนะ ก็เหลืออยู่อีกแค่สี่สิบกว่าวันเองนะเออเหลืออีกสี่สิบกว่าวัน ก็จะทอดกฐินแล้วนะครับดังนั้นเราก็ยังมีบุญใหญ่อีกนะนะบุญที่เราจะทำก็คือกฐินนะปีนี้ ได้ชื่อว่าเป็นกฐินหลักนะกฐินของวัดภาวนาเกาลูนปีสุดท้ายแล้วนะปีต่อไปเป็นวัดพระธรรมกายเกาลูนอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะเออปีนี้ก็เลยให้ชื่อกฐินที่เราจะทำนี้ก็คือเป็นกฐินแก้วเกาลูนนะครับ อ่ากฐินแก้วเกาลูนเออมีความหมายนะนะไว้เดี๋ยวจะมากระซิบให้ฟังข้างหลังว่าทำไมถึงชื่อแก้วเกาลูน เออ อืมอืม แก้วเกาลูนมันก็เป็นชื่ออ่าแก้วเกาลูนก็มังกรนะเก้าตัวด้วยนะอ้าวแก้วก็คือแก้ว เกาก็เก้าใช่ไหมลูนลูนก็เกาหลงอ่ะเกาหลงอ่ะ จริงเกาลูนมันเป็นชื่อของกวางตุ้งนะที่จริงมันเป็นเกาหลงใช่ไหม อืมนั่นแหละเกาลูนจริงๆอ่ะเป็นมังกรเก้าตัวด้วยนะเออ เราอยู่ในดินแดนมังกรจริงๆด้วยนะครับ เออเกาลูนภาษาไทยนะครับบอก <laughs> จริงวัดเราก็เคยที่จริงวัดเก้ามังกรนะจิ๋วหลงฝาซันซื่อนี่ใช่ไหมอืมจิ๋วหลงฝาซันซื่อนี่ก็คืออ่าวัดมังกรเก้าตัวนะเออไม่ธรรมดานะเนี่ย นะครับ
ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นี่มังกรอีกหรือเปล่า
อืม โอ้ยยิ่งกว่ามังกรอีกนะครับมีทุกอย่างเลยพญานาคก็จะมาแล้วนะ <laughs> นะ ก็ นะครับก็ชื่อชื่อเป็นทางการชื่อเป็นทางการก็จะเป็นวัดพระธรรมกายนั่นแหละ แต่ว่าถ้าชื่อเรียกอะไรเราก็เออเป็นภาวนากรุณไปตลอดก็ได้เออติดปากมาแล้วก็ติดมาสิบปีแล้วก็ติดไปตลอดก็ได้แต่เวลาถ้าจะพูดเป็นทางการเราก็เออเป็นวัดพระธรรมกายเกาลูนก็เหมือนกันที่เราเรียกวัดใหญ่อะไปไหนไปวัดธรรมกายชื่อที่จริงเป็นยังไงวัดพระธรรมกาย ใช่ไหมก็ชอบตกพระไปอยู่เรื่อยเลยนะนะ <laughs> เอ อขนาดคนไปวัดเองที่ที่ยังจะพูดเอาไปไหนไปวัดธรรมกายอ้าววัดธรรมกายที่จริงวัดเราจริงวัดพระธรรมกายนะเออชอบเรียกแค่ว่าสั้นๆเรียกเออว่าธรรมกายวัดธรรมกายอืมชอบตกพระอยู่เรื่อยเลยนี่แหละนะไม่ค่อยนึกถึงพระเท่าไหร่ ถ้านึกถึงพระได้พระก็จะไม่ตกหายไปไหน นะครับก็เราผ่านพ้นช่วงนี้มาเป็นวันแห่งปิติแล้วแล้วเราก็ได้ถวายบูชาธรรม หลวงพ่อท่านในวันครบรอบอุปสมบทของท่านพอดีเลยนะเข้าสู่ปีที่ เข้าสู่ปีที่นั่นแล้วนะห้าสิบสองแล้วนะพรรษาห้าสิบสองแล้วปีเข้าสู่พรรษาที่ห้าสิบสองของท่านด้วยเออเป็นอะไรที่ยากนะยากนะที่เราจะทำได้ เออหลายๆคนยังอัศจรรย์เลยนะอืม หลายๆคนไม่เท่าไหร่หรอกเราเองอัศจรรย์ใจเลยนะว่าเออทำได้ยังไงนะ อัศจรรย์หรือเปล่า อืมที่จริงนึกไปนึกมามันเป็น มันเป็นการร่วมแรงร่วมใจของเราเองนะ ถ้า ถ้าทุกคนไม่ไม่ตั้งอยู่ในบุญไม่เห็นความสำคัญในบุญก็จะไม่มาวัด ไม่มานั่งสมาธิไม่มาปฏิบัติธรรม พอไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ภาพเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นสถานที่ตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีความหมาย ถ้าทุกคนคิดว่าเอออยู่บ้านดีกว่าอยู่บ้านก็ได้บุญเหมือนกันนั่งสมาธิสวดมนต์ถามว่าถ้างั้นก็ไม่ต้องมีวัดก็ไม่ต้องมีพระ เออฉะนั้นทุกคนก็ทำอยู่บ้านเออแต่ทำไมถึงมีวัดเพราะว่าหนึ่งคือพอถึงเวลาทุกคนได้มาทำร่วมกันพอทำร่วมกันปุ๊บมันเป็นพลัง หมู่ มันเป็นพลังแห่งความสามัคคีมันเป็นพลังที่จะสามารถขยายแล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบให้เขารู้ว่าชาวพุทธ เราอ่ะเป็นพุทธแบบไหนไม่ใช่เป็นพุทธนั่งสวดมนต์อยู่บ้านแต่นะเวลาเรามาปุ๊บอ่ะเราได้ทำพิธีกรรมได้ประกอบพิธีกรรมแบบพุทธได้เห็นว่าเออเขาทำยังไงถ้าเราเห็นของอ่ามหายานใช่ไหมถึงเวลาเขาไปวัดจีนอ่ะเขาไปสวดมนต์กันเป็นยังไงโอ้ไปนั่งกันเต็มนะถึงเวลาเขามีชุดคลุมศีลของเขาด้วยใช่ไหมนั่งสวดมนต์กันดูเป็นนั่นของเราล่ะโอ้จะให้ใส่ชุดขาวมาวัดยังอิดออดอิดออดอยู่เลยโอ้ไม่ใส่ล็อกนู่นนั่นนี่เอาชุดไทยใส่สบายนู่นนั่นนี่เอามาเห็นไหมแต่พอถึงเวลาอ่ะทำไมเราถ้าเรามาทำเงี้ยมันก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นแบบอย่าง แล้วก็จะให้เห็นคนเห็นว่าเออมันก็เลื่อมใสเขาก็เลื่อมใสด้วยใช่ไหมอืมถ้าอยู่บ้านใครจะเลื่อมใสอ่ะ มีใครอ่ะอืมก็ลูกก็ยังบ่นอีกโอ้แม่นั่งอยู่ในบ้านทั้งวันไม่ทำอะไรเลยหารู้ไหมโอ้เรานั่งสมาธิเห็นไหมเออนั่นแหละเห็นไหมแต่ว่าถ้าเรามาวัดซึ่งอ่ะวัดก็มีความจำเป็นตรงนี้แหละถ้ามาหนึ่งคนสองคนก็ไม่จำเป็นจะต้องมีที่ใหญ่ ใช่ไหมฮะแต่พอว่าเออมากัน สิบยี่สิบสามสิบอ่ะมีห้าสิบเราก็ทำยังไงถึงจะมีที่ที่เหมาะสม มันก็ต้องขยับขยายเออฉะนั้นวัดภาวนาเกาลูนหรือวัดพระธรรมกายเกาลูนเองที่จะต้องขยายแล้วก็ไปหาซื้อที่ที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งก็เพราะเหตุนี้ เพราะว่าศรัทธาที่เกิดเพราะว่าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีความขวนขวายในการที่จะมาสั่งสมบุญในการที่จะมาเติมเติมบุญเองด้วยพลังหมู่ด้วยพลังสามัคคีด้วย ด้วยใจที่คิดว่าจะทำนุบำรุงพระศาสนาสืบต่อไปจนกระทั่งถึงลูกถึงหลานได้ นะถ้าอยู่บ้านถามว่ามันดียังไงมันก็ดีตรงที่ว่าหนึ่งคืออ้าวลูกก็ได้เห็นแม่เห็นอะไรแต่ถามว่าเอาต่อไปเบื้องหลังว่าเราเราละโลกไปแล้วเนี่ยเขาจะแสวงบุญยังไงอ่ะเขานั่งสวดมนต์อยู่บ้านเอาบุญให้แม่อย่างเงี้ยอืมมันถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่ว่าก็ยังไม่ถือไม่ถูกหลักเนื้อนาบุญจริงๆเพราะหลักนาบุญจริงๆก็คือต้องทำในพระพุทธศาสนาทำกับพระพุทธเจ้าทำกับพระสงฆ์ทำกับพระรัตนตรัยเนี่ยให้ครบองค์สงฆ์เนี่ย ก็เนี่ยถึงจะเป็นบุญจริงๆเออเนี่ยตัวบุญมันอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นถามว่าเออเหตุวัตถุประสงค์ที่เราสร้างวัดให้เป็นวัดเนี่ยก็เพื่อตรงนี้ นะสร้างพระให้เป็นพระก็เพื่ออะไรเพื่อให้เป็น ที่จะรองรับอ่ะญาติโยมมาให้เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยม เนี่ยคือวัตถุประสงค์หลักของหลวงพ่อเลยนะหลวงพี่ยังจำได้เลยนะเข้ามาวัดปีแรกๆตอนเป็นสามเณรใหม่ ตอนปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาจะมีบทฝึกนะสมัยก่อนนะเข้ามาก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเอาเป็นเณรใหม่บทฝึกคืออะไรเข้ามาปุ๊บไปเรียนนะไปเรียนบทเรียนแรกนี่คืออะไรรู้ไหมให้รู้จักวัดพระธรรมกายก่อนเลยโครงสร้างของวัดธรรมกายอ้าวเบื้องเอ่อเครื่องข้างใครเนี่ยใครเป็นผู้ปกครองเอาก็ไล่มาตั้งแต่เจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสไล่มาคณะกรรมการมีใครทำอะไรบริหารยังไงบ้างเออก็รู้อย่างนั้นแล้ววัตถุประสงค์ของการสร้างวัดล่ะทำอะไรเออก็มาท่องดูในนั้นน่ะหลวงพ่ออ่าวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อคืออะไรก็มาเรียนรู้ตรงนี้มันก็บอกว่าคือฟังมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตอนนั้นอายุเท่าไหร่สิบสาม สิบสี่ก็มานั่งฟังโจทย์โจทย์อย่างเดียวอ่าหลวงพ่อจะสร้างวัดสร้างวัดให้เป็นวัดอ่ะเป็นวัดยังไง เราก็เห็นนะสมัยก่อนในหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ สมัยก่อน สองพัน ไร่ยังไม่มีเจดีย์ อ่ะสมัยก่อนข้างนอกยังไม่มีเจดีย์เลยมีแค่ว่าหลังกุฏิหลังจากกุฏิจากกุฏิจากเมื่อก่อนพระพระก็อยู่กุฏิจากโซนเดียวกับสามเณรยังไม่มีตึกสงฆ์เออ ตึกสงฆ์ยังไม่มีนะสมัยก่อนนู้นนะสามสิบห้าไร่อ่าสองพันไร่ยังยังเกิดอยู่แล้วก็พระเณรก็อยู่แบ่งกันคนละครึ่งพระก็อยู่ในโซนกุฏิพระเณรก็อยู่ข้างหลังออกไปเงี้ย แล้วท่านก็มาเรียนศึกษาก็บอกเออสร้างวัดให้เป็นวัดนะอ่าแล้วก็สร้างพระให้เป็นพระเออเนี่ยหลักๆเลยที่คุณยายหลวงพ่อท่านท่านมีความตั้งใจที่จะสร้าง แล้วก็ย้อนดูเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนั้นก็มีศาลาหลักซึ่งเป็นศาลาจาตุมปัจจุบันเนี้ย ที่เป็นศาลาจาตุมเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีไม่มีห้องไม่ได้กั้นไม่ให้เป็นห้องเปิดแอร์ได้อะไรได้ก็จะเป็นศาลาโล่งๆนั่งก็จะเห็นแล้วก็มีอ่ามี stage แบบเนี้ยเออนั่งเห็นพระก็นั่งรับสังฆทานนั่งจะประกอบกิจกรรมอย่างนี้อยู่แค่ตรงเนี้ยซึ่งแค่นั้นจริงๆนะที่หลวงพ่อคุณยายตั้งใจจะทำคือทำวัดให้มันร่มรื่นท่านมาปุ๊บท่านก็ปลูกต้นไม้เลยนะอืมเออถ้าพูดถึงต้นตะเคียนนี่ไม่ต้องห่วงเลยมีเต็มวัดอ่ะอยู่ข้างหน้าโบสถ์อ่ะตรงนั้นเป็นแนวต้นตะเคียนเลยนะทุกวันนี้โตขึ้นชะลูดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยหลวงพี่ยังแบบ ยังเอามือเอื้อมได้เลยเดี๋ยวนี้ชึ่งสูงละนะยี่สิบกว่าปีสามสิบปีโตนะนะตะเคียนเลยตะเคียนแท้เลยนะ ปลูกทั้งต้นตะเคียนต้นเต็งต้นยางต้น ประดู่นะมีแต่ต้นไม้ยืนต้นนั้นเลยที่ปลูกลงไปสมัยก่อนจนทุกวันนี้โตขึ้นมาเป็นร่มรื่นร่มรื่นมากร่มรื่นตลอดเลยนะครับ เนี่ยก็เห็นถึงความเติบโตว่าเออสร้างวัดพอเข้าไปเมื่อก่อนเนี่ยจะสงบมากในเขตหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่เขตที่เป็นโบสถ์ปัจจุบันนี้ก็เป็นโบสถ์พระไตรปิฎกละอืมมันก็จะมีมุมต้นไม้เนี่ยเมื่อก่อนไม่ค่อยสูงมากนะมันจะดูร่มๆทุกวันนี้สูงเวลาถ้าแดดเฉียงๆหน่อยมันก็จะมีมีแดดแยงๆแต่ก็ร่มรื่นเนี่ยก็เงียบนะอ่ะเนี่ยก็สร้างวัดให้เป็นวัดก็เหมือนกันกับที่พวกหลวงพี่พยายามว่าเออห้องเนี้ยก็คือสงวนไว้ ใครจะมาเล่นหรือมันจะกินข้าวแท้ๆก็อยากให้กินให้ทานกันข้างนอกถ้าคนไม่เยอะจริงๆก็สงวนไว้ว่าเออห้องปฏิบัติธรรมก็คือไว้ปฏิบัติธรรมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือทำไมถึงว่าเออสงวนไว้ห้องนี้ให้ให้สำหรับเวลาใครมาใช่ไหมมาปุ๊บเอามากราบพระมาเห็นพระประธานปุ๊บเนี่ยมาก็ได้มานั่งหลับตามาทำความสงบให้เกิดขึ้นเนี่ย หลวงพี่ก็เออเห็นบรรยากาศตรงนั้นนะทำยังไงจะให้ตรงเนี้ยเป็นบรรยากาศใครเข้ามาแล้วอยากนั่ง อยากหลับตาอยากมีมุมสงบเออก็เลยสงวนห้องเนี้ยไว้ว่าเออทำไมนะเพราะฉะนั้นไม่เข้าใจว่าโอ้มามาทำตรงนี้ก็ได้โน่นนั่นพอแรกๆมันอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่พอเราเข้ามาใช้บ่อยๆบ่อยๆซึ่งมันนอกจากกิจในการที่เราจะมาเคารพกราบไหว้ปุ๊บเนี่ยความเคารพมันจะเจือจาง ใช่ไหมก็จะไม่ค่อยนี่แล้วก็จะเข้ามาเออถ้าเข้ามากราบมาอะไรเงี้ยเออเราจะรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันเป็นเขตของพระพุทธเจ้าเป็นงี้เราเข้ามาก็จะให้ความเคารพแต่ถ้าเราเข้ามาทำไอ้นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆปุ๊บปล่อยให้เด็กมาวิ่งเล่นนู่นนั่นเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ของห้องเนี้ยมันก็จะน้อยลง เออนั่นแหละทำไมถึงว่าเออทำไมถ้ามันไม่มีที่มีทางอะไรก็ไม่จำเป็นก็ให้สงวนไว้เป็นพิเศษตรงนี้เพื่อจะให้ว่าเออเรามานั่งแล้วเราก็อืมมาทำความเคารพมาให้ความเคารพกับพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าให้ความเคารพกับครูบาอาจารย์แล้วมันก็จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปโดย ปริยายเลยใช่ไหมฮะเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะรู้สึกสงบเรารู้สึกว่าเออเนี่ยมีครูบาอาจารย์แล้วก็เคารพกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจเออเนี่ยนี่คือว่าเออนี่เบื้องต้นเลยสร้างวัดมันก็จะค่อยๆเป็นวัดใช่ไหม นะค่อยๆสร้างวัดให้เป็นวัด อ้าว <laughs> นะเออนี่แหละทำไมทำไมถึงต้องถึงถึงต้องสร้างสร้างวัดนะครับก็เพื่ออย่างนี้นะครับเพื่อให้เป็นที่อ่าอย่างน้อยก็เป็นที่ของพระสงฆ์นะพระสงฆ์ได้มามาพักแล้วก็มาเป็นเนื้อนาบุญพอมาอยู่มาพักเป็นเนื้อนาบุญแล้วก็ทำอะไรก็ได้ว่ากล่าวได้สอนธรรมะได้แนะนำเบื้องต้นแนะนำว่าเอออะไรถูกอะไรควรอะไรที่มันถูกต้องอย่างน้อยก็เป็น ศูนย์รวมใจว่าเออขึ้นมาปุ๊บก็ได้มีพระได้ผ่อนทุกข์อ่าใช่ไหมส่วนมากมีสุขไม่ค่อยมาบอกหรอก <laughs> ส่วนมากมีสุขไม่ค่อยมาบอกหรอกโอ้มา เออพอมาถึงนี่บอกเอออะไรต่างๆเนี่ยนะนะ บางทีนะเห็นโอ้ญาติโยมสาวๆขึ้นมาเอาตายแล้วทุกแทนพระว่าพวกนี้ขึ้นมาจะเอาพระสึกเอาตายแล้วถ้าไม่คิดได้ยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ที่จริงนะมันก็เป็นเรื่องของพระเองนะว่าเออที่จริงท่านอยู่อยู่มาเนี่ยมันก็ มัน มันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นส่วนของการปฏิบัตินะถ้าโอเคถ้าสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทุกวันมันก็ มันถึงเวลามันก็เห็นเองอะไรต่างๆนะแต่ถ้าไม่นี่นะนั่งอยู่ไม่มีใครขึ้นมาถึงเวลาไปก็ไปฉะนั้นอย่าไปคิดแทนเลยเพราะว่าที่เหลือมันก็เป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องของตัวพระเองนะอย่าไปคิดแทนโอ้ตายแล้วสาวขึ้นมาเนี่ยพระอยู่ไม่ได้แน่เลยนู่นนั่นนี่อย่างนั้นก็หาแต่ยายขึ้นมาแล้วกันคงพระก็คงจะอยู่ เออ เออไม่ใช่นะที่จริงขึ้นมาพระเป็นหน้าที่พระก็ต้องต้อนรับดูแลทั้งหมดแหละส่วนการวางตัววางอะไรทุกอย่างแต่ละคนเวลาขึ้นมาถามว่าคนรู้เท่ากันไหม ก็รู้ไม่เท่ากัน ฉะนั้นทำยังไงอ่ะเราบางทีเราจะไปอยู่ๆไปบังคับเขานั่งเลยอ่ะ มันก็ทำไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆบอกค่อยๆเห็นค่อยๆแนะนำไปว่าเออตรงนี้นะอันนี้มันควรทำอะไรยังไงไม่ใช่โอ้เนี่ยทำไม่ได้แล้วนั่นเนี่ยเอาตายแล้วเป็นยังไงอ่ะใครจะอยู่ใครจะขึ้นมาล่ะทีนี้ใช่ไหมเออฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาเรียนรู้ว่า เอาง่ายๆหลักคิดง่ายๆนะว่า ถ้าเราเป็นคนใหม่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วคนมาทำอย่างนี้กับเรา เราจะรู้สึกยังไง ก็เอาแค่ความรู้สึกแบบนี้มาเปรียบเทียบฉะนั้นในการต้อนรับอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยเราก็เอาตัวเราอะ ไปเป็นเขา ถ้าเราพูดอย่างนี้กับเขาแล้วหรือพูดง่ายเอาถ้าเราพูดอย่างนี้กับตัวเราในสิ่งแบบนั้นอะเราเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงใช่ไหมสมมติเดินเข้าประตูมาเอ้ามาทำไมอะเอ้าอย่างนี้เป็นไงเรารู้สึกยังไงก็เหมือนกันฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่เราควรจะพูดไหม ฮะเข้าใจหรือเปล่า <laughs> เออเนี่ยคือหลักหลักการต้อนรับง่ายๆนะหลวงพี่ก็ว่ามันก็มันก็คือพูดง่ายเอาความรู้สึกเราก่อนว่าถ้าเราเดินเข้ามาเราได้ยินอะไรแล้วเราพอใจเราได้ยินอะไรแล้วรู้สึกว่าประทับใจ เราก็ควรจะพูดคำนั้นกับคนใหม่ที่ขึ้นมาใช่ไหมฮะ เอาเอาสวัสดีจะมามาหาใครมามีธุระติดต่ออะไรเอออย่างนี้รู้สึกว่าโอเคมันมีคำพูดที่จะต้องพูดต่อได้ใช่ไหมอ๋อเนี่ยได้ข่าวว่ามาวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้อ๋องั้นเชิญเชิญเชิญอ๋อมาวัดเหรอวัดนี้ไม่มีพระอยู่แล้วพระไปไหนไม่รู้อ้าวตายแล้วทีนี้เราทำยังไง <laughs> ซึ่งอ๋อมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ควรทำหน้าที่ยังไงอ่ะอ๋อเดี๋ยวเอาเชิญเลยเดี๋ยวเข้ามากราบพระก่อนก็ได้มาไหว้พระแล้วก็มาแนะนำสถานที่อ๋อนี่ห้องปฏิบัติธรรมนะนี่ห้องพระอ่าจะเข้าห้องน้ำก่อนไหมห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะไรเราประทับใจไหม เออเหมือนกันฉะนั้นเข้ามาโอ้รู้สึกว่าเออมาเดินหาวัดก็ตั้งนานแล้วเดินวนอยู่ตรงนี้สามรอบขึ้นวัดไม่ได้พอรู้สึกเอามาจากไหนเอาเข้าห้องน้ำก่อนไหมห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะเออรู้สึกว่าเอาได้คลายทุกข์ไปเบื้องต้นแล้วเอามาโอ้รู้สึกว่ามันห้องมันยังร้อนๆอยู่เอาเปิดแอร์รู้สึกว่าเออเข้ามาแล้วชุ่มฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยก็คือหลักการนั้นต้อนรับง่ายๆนะคือเราถ้าเราโดนแบบนี้เรารู้สึกไม่ชอบใจเราก็ไม่ควรไปใช้คำพูดหรือการกระทำแบบนั้นในการต้อนรับกับบุคคลอื่น ใช่ไหม เออเนี่ยก็ง่ายๆเองว่าเออถ้าอย่างนั้นเอาเอาเราเป็น อย่างเวลาคนนะเข้ามาถามหลวงพี่ขายของอ่ะขายยังไงถึงจะขายดี หลวงพี่ก็บอกไปว่าก็ลองทำตัวเองให้เป็นลูกค้าสิแต่เข้ามาร้านแล้วอยากเจออะไรอยากกินอะไรก็บอกอย่างนี้แค่นี้เองนะลุงหลวงพี่ก็ขายไม่เป็นหรอกว่าแค่นี้ไงแต่เอาความรู้สึกของคนที่จะมาซื้อแต่เขาเข้ามาอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเออมาถึงแล้วมันทำยังไงมันถึงจะรู้สึกว่ามันอร่อยทำยังไงรู้สึกว่ามันถึงจะประทับใจเอาตั้งแต่ชามอ่ะชามจับชามมาแล้วอู้ชามมันน่ากินจังเลยเฮ้ยตะเกียบมันดูน่ารักขี้ขู่ดีนะอะไรนู่นนั่นเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็เออมันก็มีความแปลกใหม่ เออมีตัวเลือกว่าเออเข้ามาแล้วเข้ามาในร้านปุ๊บโอ้มีเมนูชัดเจนเลยเอออันนี้ชามนี้สั่งนี้ได้ลูกชิ้นสองลูกเออสั่งอันนี้ได้ลูกชิ้นสามลูกในราคาที่แตกต่างมีการเปรียบเทียบอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันก็จะมีตัวเลือกอย่างนี้ ฉะนั้นหลายๆคนนะครับบางครั้งยิ่งทุกวันเนี้ยเราวัดเราเองเนี่ย ก็ออกสื่อออกสื่อทั้ง Facebook ก็ดี YouTube ก็ดีนะอย่างตอนเนี้ยก็ออก YouTube ไปละ ออก Facebook ไปละนะ นะแล้วทีนี้ในส่วนในภาคพื้นในพื้นที่เราเองเราก็ลงหนังสือ ลงหนังสือประชาสัมพันธ์ในการสร้างวัดเนี่ยเขาก็รู้รู้แล้วเขาก็ทำมานะนะซึ่งมันเป็นชาวพุทธโดยเองทั้งที่บางคนก็ไม่ได้ชาวพุทธโดยแก่นแท้แต่ก็เห็นว่าเออว่าเรากำลังสร้างวัดกำลังซื้อวัดก็ทำมานะ เออบางคนทำมาเยอะบางคนทำมาน้อยก็แล้วแต่บางคนก็ทำเสร็จแล้วก็ส่ง ส่งสลิปการทำบุญอ่ะกลับมาที่วัดแต่ก็ไม่ได้ไม่มีชื่อมีอะไรกลับมาด้วยนะส่งแค่ว่าเนี่ยทำบุญกับคุณแล้วนะ แล้วก็ส่งกลับมา ที่วัดเออง่ายๆอย่างนี้ก็มีนะครับฉะนั้นทีนี้เราก็ต้องมาเตรียมตั้งรับแล้วเพราะว่าต่อไปเราจะมีวัดเป็นของตัวเราเองเราก็ต้องเรียนรู้แล้วว่าเราจะต้อนรับแขกที่มายังไงจะใช้คำพูดการกระทำยังไงให้รู้สึกว่าเขาประทับใจ เออ นะต้องมาต้องมาฝึกนะต้องมาเรียนรู้กันนะเอาง่ายๆอย่างที่หลวงพี่บอกนั่นแหละ เราจะขึ้นไปตรงไหนแล้วเรารู้สึกประทับใจเราก็ควรทำอย่างนั้น กับคนที่เขาขึ้นมาใช่ไหม เออเนี่ยคือหลักการต้อนรับนะคือหลักการต้อนรับไม่ใช่โอ้ขึ้นมาเห็นโอ้วันนี้พระไม่อยู่นะไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวค่อยมาใหม่แล้วกันพระไม่อยู่ทีเหลือเขาก็ไม่มาอีกเลย <laughs> นั้นเราก็มาต้อนรับเบื้องต้นก่อนว่าเออมาแนะนำว่าเอามากราบพระนะมานี่อะไรอย่างนี้เออนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมเอออย่าไปกลัวนะอย่าไปกลัวนะครับ บางทีเราตื่นเต้นนะโอ้ยตายแล้วมีแขกมาไม่รู้อยากทำบุญใครจะไปรู้นะอยู่วันทีเศรษฐีอยากขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็อยากมาทำบุญอยากมาสร้างวัดหลักๆเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเออยังมีตัวอย่างหลายๆอย่างที่เขา เศรษฐีเนี่ยเขาปลอมตัวใช่ไหมก็ไม่ได้ทำตัวหรูหราอะไรเข้าไปซื้อรถใช่ไหม เคยฟังใช่ไหมเออเนี่ยไปดูไอ้เด็กที่เป็น เซลล์ก็เห็นโอ้แต่งตัวมอซองงี้จะมาซื้ออะไรแล้วก็ไม่สนใจใช่ไหมแต่พอมีคนหนึ่งไปสนใจโอ้ดูแลถามอะไรก็ตอบให้หมดทุกอย่างเอ่ออยากรู้ข้อมูลอะไรก็ take care ดูแลอย่างดีปรากฏว่าผลตอบรับเป็นยังไง โอ้สั่งทียี่สิบสามสิบคันใช่ไหมเออฉะนั้นก็เหมือนกัน การที่เราต้อนรับเป็นเป็นวัดเนี่ยต้อนรับบุคคลนั้นดีๆเออเราอาจจะได้กำลังหลักมาอีกสักคนหนึ่งก็ได้เห็นไหมได้กำลังหลักมาอีกเยอะก็ได้อาจจะคนนั้นมาโอ้เป็นเจ้าสัวมาแต่แต่งตัวอยากเดินหาที่พึ่งทางใจอย่างเงี้ยเออหรือไม่เออวันเนี้ยเขาอาจจะยังไม่มีแต่วันหน้าเขามาศรัทธาได้มาทำ เออบุญนะได้มากราบพระแล้วมีแรงฮึดสู้กลับไปอนาคตข้างหน้าเขาเป็นเศรษฐีกลับมาก็พร้อมที่จะเนี่ย เพียงแค่เรามองในที่ดีมองในทางดีสิ่งดีๆมันก็จะย้อนกลับมาใช่ไหมฮะเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ว่าเวลาทำไมเราถึงต้องมีวัดทำไมเราถึงต้องมีที่เมื่อพี่ที่แล้วสร้างวัดจะเป็นวัดยังไงสร้างคนให้เป็นคนยังไงเนี่ยตัวเนี้ยสำคัญ นะครับฉะนั้นคือสิ่งต่อไปเนี่ยหลังจากเราสร้างวัดแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือการที่เราจะมา ถ่ายทอดการที่เราจะมา ส่งเสริมการที่เราจะมาแนะนำทำยังไงให้มันถูกต้องถูกหลักทำยังไงให้คนทุกคนขึ้นมาแล้วรู้สึกประทับใจนะเอออันเนี้ยต่อไปเราก็จะได้มาเรียนรู้กัน นะพอต่อไปนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะหัวกระไดไม่แห้งแล้ว นะโอ้ไม่ต้องห่วงเลยฉะนั้นนะเราต้องตั้งรับแล้วต้องเตรียมตั้งรับกันนะครับเพราะว่า ทุกคนรู้จักวัดภาวนาเกาลูนวัดพระธรรมกายเกาลูนหมดแล้วนะฉะนั้นต่อไปต้องโอ้มาเชิญเลยนู่นนั่นนี่นั่งตรงไหนอะไรยังไงห้องนงห้องน้ำทานข้าวมาหรือยังเอากินน้ำทานน้ำก่อนไหมนู่นนั่นนี่อะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้อง เตรียมปฏิสันถานเลยนะซ้อมไว้นะปีหน้าจะฉลองเลยนะ <laughs> นะต้องซ้อมไว้นะนะป้าน้ำนะ เออป้าน้ำต้องเตรียมตัวนะขนมวงขนมหวานนี่ต้องมีติดไว้นะอะไรเงี้ยเออต้องซ้อมไว้นะต้องหาลูกมือถ่ายทอดได้แล้วนะ เออ เออช่วงหลังนี้ไม่ค่อยเห็นขนมออกงานเลยนะนะต้องคุณสมบัติชาววังอย่าให้ตกไปนะต้องต้องปลูกฝังไว้นะครับนะหลวงพี่ก็ขออนุโมทนานะแล้วก็ฝากฝังกับพวกเราไว้แล้วก็ขอกราบอนุโมทนาบุญทุกบุญที่เราก้าวมาถึงวันนี้ได้ก็เพราะหัวใจของพวกเราทุกคนที่ตั้งมั่นและก็รักในพระพุทธศาสนารักในการสั่งสมบุญรักในการสร้างบารมีจึงทำให้เรามีในวันนี้นะครับหลวงพี่ก็อนุโมทนา อ่ะตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและก็รับพรพระกันนะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวันชันตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวันวันตราย สุขีทีคายุโกภวสัมพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินัสตุมา ภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัมพิติโยวิวัน ตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี คายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาประจายโนจัน โรธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อากาพระบูชาพระกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา